สวัสดีค่ะ หนูมัดมุก วันนี้จะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Skyline หรือชื่อไทยคือ สงครามถล่มจักรวาล เข้าฉายในประเทศสหรัฐ เดือนธันวาคม ปี 2020 ซึ่งมันเป็นหนังภาคที่ 3 ของเรื่อง Skyline ในปี 2010 ค่ะ ส่วนภาค 3 นี้กำกับโดยเลียม ออจอแนล คนเดียวกับในภาค 2 ค่ะ หากใครอยากชมทั้งสองภาคก่อนหน้านี้ มันมุกได้ให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะคะ มันทำรายได้ทั่วโลกประมาณ 70,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่มีการเปิดเผยต้นทุนสร้าง ได้รับคะแนนในเว็บ Rotten Tomato ไป 52%ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ โรส คอลีหญิงสาวที่เกิดตอนเอเลี่ยนบุกเมืองลอสแองเจลิสปี 2010 ซึ่งจารอดพ่อของเธอถูกเอาสมองไปใส่ในร่างของพวกมัน แต่เขายังคงสติมนุษย์ไว้ได้ เลยพาเอเลี่ยนแม่ของเธอหนี หลังจากนั้นมาร์กก็ไปช่วยทำคลอดให้โรสเกิดขึ้นมา แต่แสงของพวกมันส่งผลให้เธอวิวัฒนาการจนโตเร็วกว่าเด็กทั่วไป และเธอเป็นคนที่ใช้พลังพิเศษช่วยโลกไว้ โดยมีเทรนลูกชายของมาร์คคอยสนับสนุน 10 ปีต่อมา พวกเธอเข้าโจมตีอามาดรายานแม่ของพวกมัน ซึ่งอยู่ใกล้ดวงจันทร์ และใช้พลังทำลายยานไปได้หลายลำ แต่พอเธอจะเผด็จศึก เธอก็เกิดลังเล จนมีคนของฝ่ายเธอถูกชักนำโดยแสงของมัน และนั่นทำให้เธอต้องฆ่าพวกเขาเพื่อทำลายยาน เธอจึงหันหลังให้กับทุกสิ่ง และหายตัวไปนาน 5 ปี พวกทหารเลยออกตามหาตัวเธอ โดยถามเบาะแสจากประชาชน พร้อมเสนอเงินรางวัลให้มหาศาล แต่คุณลุงแกรนท์กลับช่วยปกปิดที่ซ่อนของโรสไม่ให้พวกทหารรู้ จนเธอสามารถหนีไปกรุงลอนดอนได้ ที่มีสภาพย่ำแย่หลังจากถูกเอเลี่ยนบุกเมื่อ 15 ปีก่อน หลังจากนั้นเธอจึงไปหาหมอที่ชื่อแมว ซึ่งเล่าว่าตอนนี้มีไวรัสที่ทำให้พวกเอเลี่ยนที่มีสมองเป็นมนุษย์ กลับไปเป็นวายร้ายเหมือนในอดีต โดยไม่รู้สาเหตุ จากนั้นโรสก็ขอให้หมอดูอาการของมือเธอ ซึ่งมันเสื่อมสภาพลงเรื่อยๆ นอกจากนั้นชัวนาชายที่ได้รับการผูกถ่ายอวัยวะของเอเลี่ยนก็ติดเชื้อไปด้วย ทันใดนั้นพวกทหารก็โผล่เข้ามา โรสจึงพยายามหนี ระหว่างนั้นเองตาของเอเลี่ยนตัวหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า และพุ่งเข้าจู่โจมเธอ แม้เธอล้มมันลงได้ แต่ก็ห้ามให้คนอื่นยิงมัน จนโดนทหารชื่อลีออนใส่กุญแจมือและพาตัวไปโดยที่หมอแมวห้ามพวกเขาไม่ได้เลย ขณะที่นั่งรถไปด้วยกันลีออนก็ชวนเธอคุยเรื่องมาร์คอลีพ่อบุญธรรมของเธอ ผู้ก่อตั้งหน่วยต่อต้านเอเลี่ยนที่ตายไปแล้วจนมาถึงที่หมาย หลังจากนั้นผู้พันโอเวนส์เข้ามาคอมเมนต์เธอว่าตอนนี้เธอไม่มียศแล้วเช่นเดียวกับนายพลแรดเฟิร์ดที่กล่าวไว้ เขาไม่ยอมปล่อยให้เธอไปหรอก แต่เธอบอกว่าสงครามจบแล้วสักพักเทรนก็เข้ามาหาเธอเรดเฟิร์ดจึงเล่าว่าแม้ 5 ปีที่ผ่านมาโลกจะมีสันติ แต่เริ่มมีเอเลี่ยนบางกลุ่มครอบงำสมองมนุษย์ได้แล้ว โดยเฉพาะในกรุงดับลิน ถ้าไม่มีทางแก้ไขลอนดอนก็จะกลายเป็นรายต่อไป แล้วเผยภาพยานของพวกฮาร์เวสเตอร์ให้เธอเห็น ซึ่งแกนของมันมีพลังมากพอที่จะครอบงำเหล่าเอเลี่ยนได้ถึง 100 ปี ทำให้เธอสงสัยว่าพวกมันกลับมาได้ยังไง แรดเฟิร์ดจึงตอบว่าพวกมันยังเหลือรอดอยู่บนดาวที่ชื่อว่าโคบอลวัน ซึ่งเป็นที่ตั้งแหล่งพลังงานสีฟ้า ดังนั้นพวกเขาจึงต้องไปทำลายมัน หลังจากนั้นแรดเฟิร์ดจึงแนะนำสมาชิกในทีมให้เธอรู้จักได้แก่ลีออนซึ่งทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ด ส่วนอาจือดูแลเรื่องการสื่อสาร ผู้พันโอเวนส์เป็นหน่วยซิล และอเล็กซี่หน่วยติดตามเป้าหมาย ต่อมาแรดเฟิร์ดได้พาเธอไปหาเทรนต์พี่ชายบุญธรรม ซึ่งตอนแรกเขาไม่พอใจเธอที่หายหน้าไปโดยไม่กล่าวลา แต่ผ่านไปไม่นานพวกเธอก็คืนดีกัน และคุยเรื่องพ่อ เพราะพี่ชายพูดว่าภารกิจนี้ต้องมีเธอ เธอจึงอวดสภาพมือที่เธอต้องไปสละเพื่อชัยชนะในคราวที่แล้ว เขาจึงปลอบใจเธอ หลังจากนั้นแหวนก็ทำให้เธอนึกถึงภาพในอดีตของพ่อบุญธรรมและตื่นขึ้นมาเพราะภาพเอเลี่ยนตามด้วยลีออนที่เข้ามาเรียกเธอไปประชุมที่อยู่ในยานลำหนึ่ง เมื่อมาถึงเรดเฟิร์ดก็ได้อธิบายว่าพวกเขาจะเดินทางไปดาวโคบอลวันผ่านรูหนอนโดยใช้อดีตยานของเอเลี่ยนและทำให้เทรนต์กับไวโอเลตแกล้งทำเป็นพวกมันเพื่อขอลงจอดเทรนต์จึงเปลี่ยนตาเป็นสีฟ้าให้เธอดู ส่วนพวกเธอต้องการหาแก่นพลังงานให้เจอเพื่อทำลายมันแล้วรีบหนีออกมาทันที แต่เธอบอกว่ามันเป็นภารกิจฆ่าตัวตาย คนอื่นจึงช่วยกันพูดว่านี่เป็นสาเหตุที่ต้องมีเธอ แรดเฟิร์ดเลยสั่งให้ทุกคนออกไป แล้วบอกว่าเธอคือความหวังเดียว เพราะเธอมีพลังของเอเลี่ยน ซึ่งพวกเขามั่นใจว่าเธอจะนำทีมทำภารกิจสำเร็จ เช่นเดียวกับพี่ชายของเธอ จนเธอต้องยอมทำมัน พวกเขาจึงออกเดินทางทันที หลังจากนั้นโอเวนส์ได้พาเธอมาพักที่ห้องพักและล็อกประตูของเธอ ส่วนเทรนต์ทำการเปลี่ยนระบบยานจากสีแดงเป็นสีฟ้า เพื่อสวมรอยเป็นพวกมัน สักพักลีออนก็โผล่เข้ามาในห้อง ทำให้เธอไม่พอใจอย่างมาก ที่เขาอาจจะแอบดูเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้ แล้วยานก็พุ่งเข้าสู่รูหนอน ในขณะที่หมอแมวและชาวบ้านในลอนดอนเตรียมตัวอพยพไปที่อื่น แต่ขอดูอาการของฮัวน่าคนไข้ที่ปลูกถ่ายอวัยวะของเอเลี่ยนก่อน ระหว่างที่โรสทำการถ่ายเลือด เพื่อขับเชื้อของเอเลี่ยนออกไปลีออนก็ได้เล่าว่าเขาเจอเอเลี่ยนครั้งแรกตอนอยู่ม.ปลาย นั่นทำให้เขาไม่ได้เจอแม่อีกเลย เขากับอิซซี่พี่สาวจึงเข้าร่วมกลุ่มต่อต้านพวกมัน ต่อสู้ด้วยกันอย่างไร้ความหวังจนได้ยินเรื่องราวของโรส เธอเลยถามว่าพี่สาวเป็นยังไงบ้าง เขาตอบว่าอิซซี่ทำอย่างเต็มที่แล้ว เธอจึงปลอบใจเขา พอยานออกจากรูหนอน พวกเธอก็ออกมานอกห้อง และไปรวมตัวกันที่ห้องควบคุมของยาน ที่บินฝ่าผ่านกลุ่มหินมามากมาย จนได้เห็นดาวโคบอลวันอยู่เบื้องหน้า อยู่ๆเธอก็สัมผัสบางอย่างได้ ส่วนเรดเฟิร์ดสั่งให้ทุกคนทำตามแผน เธอจึงขอให้พี่ชายรักษาตัว แล้วปล่อยให้ไปกับไวโอเลตเป็นคนขับยาน หลังจากนั้นพวกเขาก็ปล่อยโดรนออกไปสำรวจแผนที่ พอยานเข้าใกล้ยานโคบอลวัน อยู่ๆก็มียานอีกลำหนึ่งโผล่มาจนเกิดการชน แต่สิ่งที่ทำให้โรสแปลกใจก็คือ ยานลำนั้นไม่มีคนขับ สักพักพวกเขาก็เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาว และต้องลงจอดอย่างฉุกเฉิน เพราะยานได้รับความเสียหาย แต่ในที่สุดพวกเขาก็ลงจอดได้อย่างปลอดภัย สักพักอเล็กซี่ก็ได้แจ้งว่าไม่พบสัญญาณของสิ่งมีชีวิต และดาวดวงนี้มีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลก เรดเฟิร์ดจึงสั่งให้ทุกคนออกจากการปฏิบัติการ บนโลกตอนกลางคืน ระหว่างที่หมอแมวกำลังหาวิธีรักษาฮัวน่าลุงแกรนท์ได้มาแจ้งข่าวว่าพวกเอเลี่ยนที่ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ฝ่าแนวป้องกันมาได้แล้ว พวกเขาจึงเตรียมอาวุธขึ้นมาต่อสู้ เช่นเดียวกับทีมของโรสที่กำลังเตรียมของเพื่อปฏิบัติการภารกิจ ซึ่งมีทั้งดาบ ปืนกล และอาวุธที่เลียนแบบสิ่งต่างๆที่พ่อของโรสเคยใช้ หลังจากนั้นแรดเฟิร์ดก็ได้อธิบายว่าที่นี่มีบรรยากาศเหมือนโลก แต่มีออกซิเจนที่เบาบางกว่า เพราะฉะนั้นพวกเขาจะต้องปรับตัวให้ได้ และทำภารกิจให้เสร็จภายใน 12 ชั่วโมง ไม่งั้นลอนดอนก็จะถูกพวกมันทำลาย ระหว่างที่พวกเขากำลังออกไปโรสก็รู้สึกถึงบางอย่างอีกครั้ง หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินกันเกาะกลุ่ม ลัดเลาะไปตามเส้นทาง และเริ่มสงสัยว่าทำไมไม่มีพวกมันเลย สักพักเรดาร์ของอเล็กก็แจ้งตำแหน่งของแกนพลังงาน พวกเขาจึงมุ่งหน้าสู่เป้าหมาย ซึ่งอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง พอเดินเข้าไปได้สักพัก ตามด้วยโรสที่พบศพของพวกมัน ทันใดนั้นทำให้ทุกคนเริ่มตื่นตระหนก อยู่ๆเทรนส์ก็สัมผัสบางอย่างได้ เขาจึงแยกตัวไปสำรวจ แม้โรสจะห้ามไว้ก็ตาม ซึ่งเทรนส์บอกเธอว่ามันไม่ใช่พวกของฮาร์เวสเตอร์ ทำให้ลีออนอึ้ง พอเรดาร์ร้องเตือนเขาจึงพ่นไฟทันที แต่ก็ไม่เห็นตัวของพวกมันเลย โรสจึงสั่งให้หยุดยิง แล้วตามพวกมันไป พวกเขาจึงพบศพของพวกมัน ซึ่งมีรูปร่างแปลกไปจากเดิม อเล็กซี่เลยพลิกร่างของพวกมันดู อยู่ๆ เธอก็ติดต่ออาจือแฟนของเธอไม่ได้ และเริ่มมีเสียงแปลกๆ ทันใดนั้น พวกเขาจึงยิงมันเพื่อช่วยอเล็กซ์จนไล่มันไปได้ พอโรสเข้าไปหาเธอ อีกตัวหนึ่งก็โผล่ออกมา แต่มันกลับหยุดการเคลื่อนไหว เมื่อเธอเห็นหน้าตาของมัน เธอก็รู้เลยว่ามันตาบอด ส่วนลีออนก็เข้ามาพ่นไฟใส่มัน พลางสบถคำใส่โรส ทันใดนั้น ตามด้วยพวกมันมากมายที่เข้ามารุมล้อมทีมของเธอ สักพักเธอก็เอาตัวรอดได้ ในขณะที่พวกมันโผล่ออกมาเรื่อยๆ บีบให้พวกเขายิงโต้ตอบจนไม่ได้หยุดพักเลย อเล็กซี่จึงเปลี่ยนมาใช้ดาบแทน พอลีออนโดนมันจับกดลงพื้น เขาก็ขอให้โรสช่วย แต่เธอกลับปล่อยพลังไม่ได้ ทำให้เขาต้องเอาตัวรอดเอง พอโรสเห็นมันอยู่ข้างหลังอเล็กซี่ เธอจึงคิดว่าจะช่วยเพื่อน แต่ก็ไม่ได้ผลอีกครั้ง อเล็กซี่เลยโดนมันตัดขา และโรสก็กำลังเป็นรายต่อไป แต่เทรนส์กลับมาช่วยเธอไว้ได้ทัน พวกเขาจึงมีเวลาไปดูอาการของอเล็กซี่ ส่วนเธอบอกให้พวกเขาทิ้งเธอไว้ ซึ่งโอเวนส์ทำทันที แม้ลีออนจะไม่เห็นด้วย อเล็กซี่เลยขอร้องให้พวกเขาตามไป และฝากบอกลาอาจือด้วย ทำให้โรสร้องไห้ เมื่อพวกเขาไปแล้ว อเล็กซี่ก็กดระเบิดพลีชีพตัวเอง เพื่อลากพวกมันตายไปพร้อมกัน ส่วนอาจือไม่รู้เรื่องอเล็กซี่ เพราะเขาต้องออกไปแก้ไขโดรนเพื่อให้สัญญาณติดต่อกลับคืนมา พอรอดมาได้โอเวนส์ก็เข้ามาต่อว่าโรสที่ไม่ทำตามคำสั่ง จนอเล็กซี่ต้องตาย ส่วนลีออนก็เข้ามาเอาเรื่องเทรนส์ที่เขาทำตามอำเภอใจ แล้วเดินหัวเสียออกไป โอเวนส์จึงเล่าว่าพี่สาวของเขาอยู่ในยานลำที่เธอเคยทำลายมัน ทำให้เธอรู้สึกผิดมาก ในขณะที่บนโลกเอเลี่ยนตาสีฟ้าตัวหนึ่ง ก็เดินทางมาถึงค่ายพักของชาวบ้าน และฆ่าลุงแกรนต์ตายไป แม้พวกผู้หญิงจะล้มมันได้ พวกเธอก็ต้องรีบซ่อนตัวจนไม่มีเวลาฝังศพให้ลุง ส่วนทีมของโรสก็พบซากยานอามาดราของพวกฮาร์เวสเตอร์ สักพักโรสก็เจอของบางอย่างบนพื้น ซึ่งเป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์ของมนุษย์ ลีออนจึงขอเก็บมันไว้ตรวจ ส่วนโรสขอโทษเรื่องพี่สาวของเขา ทันใดนั้นพวกมันก็โผล่มาโจมตีพวกเขาอีก ซึ่งมีจำนวนมากกว่าครั้งที่แล้ว โรสเลยสั่งให้ทุกคนวิ่งไปที่แสง โดยมีพวกมันตามไปติดๆ พอพวกเธอเข้ามาในแสงได้ พวกมันก็หยุดเคลื่อนไหว แต่พวกเขาก็ออกไปไม่ได้เช่นกัน สักพักแสงก็เริ่มหายไป ทำให้พวกเขาเริ่มกังวล ท่ามกลางวงล้อมของพวกมัน โชคดีที่โดรนบินมาส่องแสงได้ทันที พวกเขาจึงมีโอกาสหนี พอแรดเฟิร์ดเห็นพวกมันผ่านโดรนก็พูดว่าพวกมันเป็นพวกกลายพันธุ์ ส่วนทีมของโรสก็เข้ามาข้างในของยานอามาดรา โดยไม่มีฮาร์เวสเตอร์สักตัวเลย พวกเขาจึงไปข้างหน้าต่อ จนมาถึงห้องควบคุมยาน เทรนส์เลยเปิดแกนพลังงานขึ้นมา พร้อมเปิดสะพานให้โรสเข้าไปหยุดมัน เธอจึงสั่งเสียกับพี่ชายว่า ถ้าเธอตายเขาจะต้องทำต่อให้สำเร็จ หลังจากนั้นเธอก็เข้าไปยิงพลังใส่แกน อยู่ๆแสงสีฟ้าก็หายไป แล้วก็กลายเป็นไข่ ส่วนโรสก็ทรุดตัวลงไป พอลีออนถามว่าเธอเป็นอะไร เธอก็ลุกขึ้นมายิงพลังสีฟ้าใส่พวกเขา จนดวงตาของพวกเขาเปลี่ยนสีตาม แต่สักพักเธอก็หยุดมือ ตามด้วยการกระโดดลงไปข้างล่าง เมื่อถึงพื้น เธอก็รายล้อมไปด้วยพวกฮาร์เวสเตอร์ และโดรนบางอย่างยกร่างขึ้นมา ส่วนโอเวนส์ก็บอกเทรนต์ว่าอย่าลืมทำตามคำสั่งเสียของโรสด้วยล่ะ ทำให้เทรนต์เล่นงานพวกเขา แล้วกระโดดตามน้องสาวไป ด้านโรสถูกสายรัดปล่อยตัว พร้อมกับแขนขวาที่กลับมาหายดี ด้วยฝีมือของตัวหัวหน้าอย่างแมตต์เรียกสักพักมันก็เปิดหน้ากากออกมา ตามด้วยการปล่อยหนวดมาเชื่อมต่อกับขมับของเธอ พลางพูดว่ามันรอเธออยู่ ซึ่งเธอไม่ควรต่อต้าน เพราะที่นี่คือบ้านของเธอ และดึงแหวนของเธอทิ้ง ทันใดนั้นเทรนส์ก็โผล่มาขโมยไข่ จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น พอเขาจัดการมันได้ก็บอกให้โรสตามมา แต่เธอกลับขัดขืน ทำให้สองพี่น้องต้องต่อสู้กันเอง แล้วจบด้วยชัยชนะของเทรนส์ ตัวหัวหน้าเลยลงมือเอง จนจับเทรนต์ไว้ได้ พอโรสเก็บแหวนขึ้นมาก็จำพี่ชายของตนเองได้ เธอจึงช่วยพี่ชายทันที และตระหนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอก่อนหน้านี้เป็นฝีมือของ The Matriarch เธอจึงคว้าไข่สีฟ้าและหนีไปกับพี่ชาย ทำให้มันโมโห ปีนกลับขึ้นมาได้ก็เห็นคนอื่นกำลังต่อสู้อยู่ เธอเลยช่วยพวกเขาจัดการพวกมัน โดยการใช้พลังสีฟ้า ซึ่งเกิดจากการที่เธอยอมรับธรรมชาติของตัวเอง และออกจากที่นั่นทันที ระหว่างทางโอเวนส์ได้สั่งให้พวกเธอระวังหลัง เขากลับทำร้ายเทรนส์เพื่อขโมยไข่ไป แล้วชวนลีออนไปด้วยกัน ทำให้โรสอึ้ง ส่วนเขาก็ยกปืนขึ้นมาเล็ง และยิงเอเลี่ยนที่อยู่ข้างหลังเธอ เธอจึงหันมาสู้กับพวกมัน ส่วนโอเวนส์ก็ได้ปาระเบิดปิดเส้นทางลีออนเลยรีบดึงตัวเทรนต์หลบออก เมื่ออาจือเห็นก็ไม่พอใจ เรดเฟิร์ดจึงแก้ตัวแทนโอเวนส์ว่าเขาจำเป็นต้องทำเพื่อให้ได้ไข่มา ทำให้อาจือเริ่มสงสัย พวกโรสช่วยกันฝ่าวงล้อมของฮาร์เวสเตอร์ โดยที่โรสใช้พลังใหม่ออกมาอย่างเต็มที่ และนั่นทำให้ร่างกายของเธอได้รับผลกระทบ และไม่เชื่อใจลีออน เพราะเขาสมรู้ร่วมคิดกับโอเวนส์ ส่วนบนโลกหมอแมวพยายามหาเคสหนีระหว่างที่เอเลี่ยนฆ่าชาวบ้านคนอื่น แต่สุดท้ายพวกเธอก็โดนมันล้อม โชคดีที่หัวหน้าออกมาช่วยไว้ ในขณะที่ลีออนขอไถ่โทษด้วยการให้เลือดเธอ เธอจึงถามพวกเขาว่าเอาไข่ไปทำไม เขาตอบกลับว่าสร้างอาวุธที่ใช้ควบคุมเหล่าเอเลี่ยน และเล่าว่าแม้เขาจะโกรธที่เธอมีส่วนทำให้พี่สาวของเขาตาย แต่ก็รู้ว่าเธอทำดีที่สุด หลังจากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันประคองเทรนส์ออกมา จนพบสัญลักษณ์เหมือนยานของพวกเขาบนพื้น โรสจึงวิ่งไปเก็บที่หุ่นยนต์ของพวกมัน สักพักพวกกลายพันธุ์ก็โผล่ออกมา บีบให้ลีออนต้องสู้อย่างจนตรอก แล้วใช้ดาบมาฟันมัน แต่เขาก็ต้านมันไม่ไหว โชคดีที่โรสบังคับหุ่นยนต์มาช่วยไว้ได้ทัน ทั้งคู่จึงช่วยกันจัดการพวกมันจนหมด เมื่อเห็นตาของเทรนส์เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เธอก็รีบดูดเธอเข้ามาในหุ่นทันที แล้วจับลีออนมาไว้ในห้องควบคุมของเธอ ส่วนโอเวนส์เอาไข่มาให้แรดเฟิร์ด พออาจือถามหาคนอื่น แรดเฟิร์ดก็พูดไว้ว่าปล่อยให้โอเวนส์พักบ้างเถิด ด้านพวกโรสพบร่องรอยระเบิดปรมาณูของทหาร พอลีออนควักสิ่งที่เก็บได้ออกมา เธอก็เข้าใจทันทีว่าพวกเอเลี่ยนกลายพันธุ์และเกิดโรคระบาดสีฟ้าขึ้นมา เป็นเพราะฝีมือของแรดเฟิร์ดซึ่งสั่งให้ไวโอเลตขับยานออกจากดาวดวงนี้ โดยไม่รู้ว่าแมทริอักแอบลักลอบเข้ามา ส่วนพวกโรสตามมาไม่ทัน จากนั้นแรดเฟิร์ดก็สั่งให้ไวโอเลตทำลายดาวโคบอลวันทิ้ง จนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ส่วนโรสจึงบังคับหุ่นวิ่งตามยานไปทันที พอรอดมาได้ พวกเธอก็พบว่าหุ่นหลุดเข้ามาในอวกาศ เมื่อลอยมาใกล้ยาน เธอก็พ่นเชื้อเพลิงเพื่อดีดตัวไปหา ปล่อยสายไปจับไว้ ส่วนอาจือถามโอเวนส์ว่าทำไมร่างกายของเขาถึงมีสารเหมือนคนติดเชื้อ โอเวนส์จึงเผยธาตุแท้ทำให้เขาต่อสู้ในขณะที่พวกโรสเข้ามาในยานจนได้ และออกมาจากหุ่นยนต์ จังหวะเดียวกับที่อาจือไล่โอเวนส์ออกไปจากห้องได้ พอเห็นแรดเฟิร์ดถือปืนเล็งพวกโรส อาจือก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้น โรสก็เล่าว่าก่อนหน้านี้แรดเฟิร์ดบุกดาวของพวกเอเลี่ยนและเอาเชื้อเพลิงของพวกมันไปปล่อยบนโลกเพื่อหวังครอบครองทุกอย่าง แต่ไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งของไข่ที่ใช้กลุ่มเอเลี่ยนจึงหลอกให้โรสใช้พลังนำทางไปหา แรดเฟิร์ดจึงรีบยิงลีออนในขณะที่โรสยังเจ็บมืออยู่ แต่ลีออนก็โยนดาบให้เธอ เพื่อให้เธอเปิดประตูให้เทรนตาสีฟ้าออกมาฟาดเรดเฟิร์ดจนล้ม แต่ไวโอเลตก็มาขวางไว้ พวกเขาจึงต่อสู้กัน ส่วนลีออนก็จับคู่กับโอเวนส์ในขณะบนโลก หมอแมว เคท และฮูอาน่าผนึกกำลังต่อต้านพวกเอเลี่ยนตาสีฟ้าที่มาถึงค่ายที่พัก พวกโรสก็ถูกต้อนจนจนมุม แรดเฟิร์ดจึงคิดว่าจะฆ่าโรสทิ้ง แต่ไวโอเลตก็มาขวางไว้ ทำให้เขาหยุดชะงัก ทันใดนั้นแมทริกอัคก็โผล่เข้ามาเพื่อฆ่าแรดเฟิร์ด โรสจึงสั่งให้ไวโอเลตเข้าไปในห้องควบคุม ส่วนลีออนก็กระโดดเข้ามาช่วยเธอ มันเลยหันไปเล่นงานโอเวนส์แทน ทำให้อาจือได้โอกาสฉีดยาให้โรส เมื่อไวโอเลตบังคับยานเข้าสู่รูหนอน โรสก็หยิบอาวุธของเทรนมาสวมใส่ที่มือซ้ายเพื่อสู้กับเดอะแมทริกแอส่วนพวกผู้ชายก็หิ้วเทรนส์เข้าห้อง แต่เทรนส์กลับตื่นขึ้นมาทำร้ายพวกเขา ด้านโรสก็ต้านมันไว้อย่างเต็มที่ แต่สักพักมันก็จับตัวโรสได้ และพยายามจะล้างสมองเธอ แต่เธอก็สู้กลับหาจังหวะแทงคอมันได้ ทำให้เทรนส์ได้สติขึ้นมา เมื่อแกนพลังของยานเริ่มทำงาน มันก็ดูดร่างของโอเวนส์เข้าไป ทำให้ร่างกายของเขาหลอมละลาย พอยานเข้าสู่รูหนอน ทุกคนก็ถูกแกนพลังดูดเช่นกัน ทริกอักจึงงอกหนวดมายึดร่างของพวกเขาไว้พอเห็นโรสกำลังแย่ เทรนต์ก็เลยยอมปล่อยมือ พุ่งเข้าไปชกเดอะแมทริกอัคจนทำให้สองโดนแกนพลังดูดเข้าไปสลายร่าง โรสจึงรีบปล่อยพลังช่วยพี่ชายอย่างสุดกำลัง และหยุดแกนพลังงานไว้ได้ แต่ร่างของเทรนส์กลับสลายไปเกินครึ่งแล้วทำให้เธอร้องไห้ หลังจากที่รอดมาได้ลีออนก็เข้ามาพูดให้โรสฟังว่าเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าเทรนส์สักเท่าไหร่เลยเพราะมีร่างกายไม่เหมือนมนุษย์ แต่ตอนนี้เขาเห็นแต่พี่ชายที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อน้องสาวทำให้เธอมีรอยยิ้ม ในขณะเดียวกันพวกหมอแมวก็เริ่มสิ้นหวัง เนื่องจากพวกมันกำลังมาถึงค่ายพักด้วยจำนวนมหาศาล แต่ก็โชคดีที่พวกโรสมาทันเวลา เลยนำยานบินลงมาที่ค่าย แล้วบังคับให้ยานเปล่งพลังสีม่วงออกมาทั่วบริเวณที่พวกมันอยู่ เพื่อดูดพวกมันทั้งหมดขึ้นไป หลังจากนั้นโรสก็ลงมาบนพื้น และจับมือยินดีกับหมอ ส่วนฮูอาน่าทักว่าเธอโตเร็วมาก โรสจึงพาทุกคนไปขึ้นยาน 3 สัปดาห์ต่อมา หมอแมวปลุกถ่ายแววของเทรนส์ให้ฮูอาน่า เขาจึงเข้าไปหยอกล้อเล่นกับโรส สักพักอาจือก็เจาะฐานข้อมูลของเรดเฟิร์ดได้ และพบว่ามาร์คพ่อบุญธรรมยังไม่ตาย และถูกจับขังไว้ในคุกของเรดเฟิร์ดทำให้เธอยิ้มออกมา และสั่งให้ไวโอเลตขับยานไปช่วยพ่อทันที จบไปแล้วนะคะ โดยเรื่องนี้เป็นผลงานแรกของมัดมุก หากมีอะไรติดขัด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ส่วนใครอยากชมภาคก่อนหน้านี้ มัดมุกได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ